สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ แนวทางตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ อันนี้เป็นเลขฝันนะคะ ก็เข้าทุกครั้งนะคะที่แอดฝันเนาะเมื่อคืนนะคะแอดก็ฝันเห็นเลข 4 นะคะลอยมาบนหน้าทั้งคืนนะคะแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาหรือไม่มานะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ค่อยตามกันและกันเนาะค่อยตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในแนวทางต่อไปแล้วกันนะคะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ